สวัสดีครับมาดูพระเครื่อง นะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับใครถามหาอยู่นะครับมีมาหนึ่งเหรียญนะ เจ้าของเนี่ยตีบล็อกมีเข็มนะแต่ผมดูมัน เข็มมันก้ำกึ่งนะครับเข็มมัน มันก็มีนะแต่มันนูนไม่มากนะเนี่ย พอจะเห็นเห็นติ่งๆนะแต่ว่าไม่เด้งมากนะเนี่ยเห็นชัดนะครับ นะมีเข็ม แต่ของตีเป็นบล็อกมีเข็มมานะครับจมูกชมพู่นะครับจมูกโด่งนะ จมูกไม่แบนมากนะครับจมูกโด่ง ด้านหลังสวยงามนะครับไม่ได้ใช้นะ พระไม่ได้ใช้ผิว ไม่เปิดนะครับผิวไม่เปิด ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับองค์นี้นะครับ ก็ เอาสักพันร้อยนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับยี่สิบห้าศตวรรษหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนเนื้อทองแดงลงยาขาวขอบน้ำเงินนะครับหน้ากากเงินนะครับนี่เป็นพระหน้ากากเงิน ไม่ใช่กระไหลนะครับเป็นพระหน้ากากเลยนะหน้ากากเงิน ด้านหลังนะครับผิวออกเป็นลุ้งนะครับปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนนะสวยๆแบบนี้นะครับ หน้ากากเงินเอาสักพันสามนะครับพันสามร้อยบาทนานๆจะมานะ แม่ชีบุญเรือนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับคุณแม่ชีบุญเรือนพิมพ์ใหญ่ นะพระสวยมากคมชัดนะครับด้านหลังนี่ ตัวปั๊มเป็นแท่งเลยนะตัวยันนะครับ เนื้อเป็นสองสีนะ พิมพ์ใหญ่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับสร้างน้อยมากนะสร้างน้อยกว่าปีหนึ่งหกนะครับปีหนึ่งหนึ่ง เอาพันห้านะครับคุณแม่ชีบุญเรือนปีหนึ่งหนึ่ง พุทโธเนาะพิมพ์ใหญ่นะครับพันห้าร้อยบาท วัดปราสาทเก้าชั้นวัดปราสาทนะครับสมเด็จเก้าชั้นวัดปราสาทเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับ ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับสองขีดนิยมนะ เอาหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันแปดร้อยบาท สวยๆจมูกโด่งๆดำๆ ปิดตาวัดยายล้านะครับปีหนึ่งสี่นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกเอาสี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสวยๆหน้าตาติดชัดนะครับ บัวคมๆนะด้านหลังหน้าตาหลวงพ่อติดเหมือนกันนะครับ นะกดลึกๆแบบนี้นะครับเอาพันสามนะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทสวยๆหน้าและหลังนะครับพันสามร้อย นะ ปึ๊บ พระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับ เป็น เนื้อทองแดงนะครับออกโค้ด พระพิฆเนศหลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับ เอา แปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท โอมสีคเนคายะนะ มหานะคเนคายะนะมหา หลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนอยุธยานะครับนี่ก็พระเก่งนะครับ อีกหนึ่งรูปนะ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท ยอดธงหลวงปู่สมชายเนื้อเงินเนื้อเนื้อนวะนะครับเนื้อเงินกับเนื้อนวะยอดธงหลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิมนะครับ สายเสือรู้จักนะครับหลวงปู่สมชายนะหนึ่งในห้าเสือ นะครับ หลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิมนะยอดธงเนื้อเงินเนื้อนวะเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท หกแชะนะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับพิมพ์รูปเหมือน รูปเหมือนหลังยันนะครับ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังหกแชะนะ ทันตัวหลวงพ่อนะครับเอา หนึ่งพัน บาท เหรียญ อาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะครับรุ่น เอ่อ เหรียญเหี้ยมนะเหรียญเหี้ยม เหรียญเหี้ยมอาจารย์นกวัดเขาบางเหยนะครับปีสองห้าสี่ศูนย์เอาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวย อายุวัฒนมงคลนะครับเคยขึ้นไปถึงพันห้านะตอนพีคๆเนี่ยหากันไม่ได้นะพระนะ ตอนนี้ราคาลงมาเยอะพอสมควรนะเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทหลวงพ่อรวย สวยๆนอนกล่อง สามร้อยบาท เหรียญหลวงรุ่นแรกหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อปานหลังยันเกาะเพชรนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกคู่นี้เอา เอาหกร้อยนะครับสองเหรียญหกร้อยบาท เหรียญเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ ปีศูนย์หกเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ สี่เดือยนะครับสี่เดือยก็คือหนึ่งสองนะครับสามแล้วก็สี่นี่นะสี่เดือยหลังกาบหมากนะครับ จะเป็นพิมพ์หายากนะหลังหายาก นะพระสวยคมชัดนะครับ เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยสำหรับของหายากนะเก้าร้อยบาท คนที่เล่นสะสมยี่สิบห้าศตวรรษจะเข้าใจนะครับว่าหายากจริงนะไม่ค่อยเจอ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ธนาคารนครหลวงไทย ปีสองศูนย์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท สวยๆผิวประหลอดนะพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หนึ่งพันสามร้อย หลวงปู่หนูนะครับสภาพ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ ปีนะครับสามร้อยบาท หลวงปู่หนู สามร้อย รูปหล่อเนื้อเงินหลวงพ่อจรัญนะครับแปดสิบสี่ปีนะออกจากวัด สองพัน นะเอาพันเดียวนะครับเอา หนึ่งพัน บาท รูปหล่อเนื้อเงินนะเนื้อเงินอุดกิ่ง มีเลขโค้ดด้วยนะครับเลขโค้ด หนึ่งหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เลขโค้ด ตะกรุดร้อยแปดนะครับตะกรุดร้อยแปดเนี่ยตีได้หลายที่นะครับบางคนก็ตีเป็นพระสุดนะหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อมุ้ยนะ แต่ว่ามัน เส้นนี้นะครับได้ที่ตะคีนะครับได้ที่ตะคีมาเป็นตะกรุดแท้นะเจ้าของก็ตีเป็นพระสุดนะครับ แต่ว่ามันไม่จบนะครับมันแล้วแต่คน แล้วแต่ที่มาจริงๆนะครับแต่เส้นนี้เอาไปแค่แปดร้อยนะครับตะกรุดร้อยแปดเคียนเอวนะครับ ร้อยแปดเคียนเอวแปดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเกษมเข็มโกนะเข็มโกนะครับ หลังพอปลอนะครับ ผิวลุ้งนะผิวลุ้งอมม่วง สวยๆเลยผิวลุ้งอมม่วง ดอกโคดเต็มๆใบนะครับเอาไปพันสามนะพันสามร้อย แล้วก็มีพระชุดนะครับหลวงพ่อหลวงปู่แหวนสองเหรียญแล้วก็หลวงพ่อ หลวงพ่อเพี้ยนสองเหรียญเนี่ย เอาหกร้อยนะครับสี่เหรียญเนี่ยสี่เหรียญหกร้อยเนี่ยพระชุด สี่เหรียญหกร้อย แล้วก็มี ครูบากองคำนะครับ เป็นพระผงหนังกวักครูบากองคำสายเหนือนะครับ วัดป่าตองนะครับอำเภอสันป่าตองอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอาสี่ร้อยเรียบวินเทจนะฮะ รูปหล่อหลวงพ่อผาหลวงพ่อผางเนี่ยหลวงพ่อผาง รูปหล่ออุ้มบาทหลวงพ่อผางสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท เหรียญสแตมป์หลวงปู่หนูนะครับสวยแชมป์โลกนะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทสแตมป์หลวงปู่หนูแชมป์โลกเลยแปดร้อยบาท แล้วก็พระกล่องมีสามกล่องนะครับมี หลวงพ่อเกษมนะครับปีสามห้านะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อเพิ่มนะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ หลวงปู่เจือนะครับแต่ยึดเจ็ดสิบเก้าปีเสือหลวงปู่เจือนะครับ สามกล่องเนี่ยห้าร้อยนะห้าร้อยบาทนะ ใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ทักไลน์มานี่ไลน์อยู่นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับไลน์ ไอ ดี ไลน์นะครับ A C A L V E T E นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ